ตอนนี้เรามาลงรถไฟที่เมืองบาธแล้วนะคะ เมืองบาธเนี่ยเป็นมณฑลหนึ่งที่เป็นรัฐอิสระปกครองอิสระ แล้วก็เป็นเมืองที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะที่เมืองบาธ ชาวโรมันก็มาสร้าง เขาเรียกโรมันบาธก็คือมาสร้างอ่างอาบน้ำของชาวโรมัน แม้ว่าประมาณนั้น เขาจะมีผลไม้ตากแห้ง เยอะแยะเลยแล้วก็มาจัดตกแต่งเป็นร้าน เห็นหลาย ๆ ที่ก็จะจัดในลักษณะนี้ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาส นี่ไงโรมันบาธ ที่เห็นอยู่นี้คือโรมันบาธอันนี้เป็นสถานที่ที่เก่าแก่มาก เมืองบาธเป็นมณฑลหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของซัมเมอร์เซตเป็นมณฑลของซัมเมอร์เซตแต่ต่อมาก็ เมืองบาธก็ไปขึ้นกับ มณฑลเอวอน ทีนี้ตอนหลังเขาก็ยุบเอวอนปุ๊บบาธก็เลยปกครองตัวเองอย่างอิสระเลย น้ำแบ่งเป็นสองสีด้วย อันนี้เป็นสระว่ายน้ำแห่งแรกของชาวโรมันเลยนะเนี่ย โรมันบาธ
ไม่ดิเขาเข้ามาสร้างเพราะว่าตอนนี้ที่เขามายึดอังกฤษ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเขาก็แบบ มาสร้างเป็นอ่างอาบน้ำเพราะว่าที่โรมันเขาก็แบบมีไงเขาก็เลยต้องมาสร้างที่นี่ด้วย
อ๋อ นี่เป็นที่แรกของอังกฤษปะ
ก็เป็นที่แทบจะก็เป็นที่เดียวที่อังกฤษที่แบบโรมันมายึดแล้วเขาก็มาสร้างเป็นอ่างอาบน้ำของเขา
ตอนนี้ถือเป็นมรดกโลก ที่ตรงนี้ถือเป็นมรดกโลกด้วย มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่แบบว่ามาค้างคืนนะตกคืนละล้านคน ส่วนมา one day trip คือมาแล้วก็กลับเนี่ย ก็ตก เท่าไหร่นะเขาบอกว่า4 ล้านคนต่อเลยไม่รู้ต่อเดือนต่อปี มาเช้าเย็นกลับ
แต่บาธแบบเป็นเมืองที่แบบน่ารักอะ
เมื่อกี้ระหว่างสองข้างทางที่เดินทางมาบ้านก็สวยๆทั้งนั้นเลยริมข้างทางรถไฟ
ก็จะเป็นรูปปั้น <laughs> บางรูปปั้นก็หน้าไม่มีแล้ว
เก่าแก่มาก นี่เป็นทางน้ำไหลมา เขามีการบริหารจัดการน้ำ มีทางน้ำไหลเข้า แล้วก็มีการไหลออก
เดี๋ยวข้างล่างเขาจะมีให้เห็นเป็นทางน้ำเลยอะ
หินแต่ละก้อนนะคะมีน้ำหนักมาก ดังนั้นเขาก็จะมีวิธีการชักลอกขึ้นไป นะคะ มีการชักลอกขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ไปจัดเรียงกันอย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปดู น้ำจริงๆเลยนะคะ ประตูเปิดต้อนรับสวัสดีค่ะ อัน นี้คือสถานที่จริงเลยนะคะเนี่ยก่อนอื่นเราต้องมาดูน้ำก่อนนะคะ ว้าว น้ำใส เป็นสีเขียวนะคะ น้ำที่เห็นตรงนี้เป็นน้ำแร่ นะคะ วันนี้อากาศกำลังดี ไม่หนาวเกินไป เราก็จะเห็นว่าเขาได้จำลอง มีคนอยู่ในยุคของเมืองบาธในอดีตนะคะ มานั่งคุยกัน มาแล้วค่ะ น้องแพรว ยังไงมั่งไปไหนมา
ไปดูห้องแต่งตัวห้องซาวน่าแล้วก็ห้องนวดน้ำมัน
อือหือมีขนาดนั้นเลยที่นี่
<laughs> มีขนาดนั้นเลย
โอ้แล้วก็ให้คนนอก ได้ซาวน่าได้ไหม
ได้อะมันเป็นแบบสร้างแล้ว
มันเป็นซาก
ใช่แล้วเขาก็จำลองให้ดูว่าเขาแบบอยู่กันยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือวัฒนธรรมสปานั่นเอง
เราไปถ่ายรูปกับคนพื้นที่เขา
เก่งเก่ง
แต่แม่อยากถ่าย นี้ เรากำลังอยู่กลางเมืองบาธเลยค่ะ แล้วก็มีแม่น้ำอยู่ด้านหน้านั้นด้วย แม่น้ำน้ำไหลเชี่ยวมาก ก็เลยไม่กล้าเดินลงไปดู เพราะว่ากลัวเดินขึ้นมาไม่ไหว บันไดมันหลายขั้นเหลือเกิน อากาศก็เย็นกำลังดีเพียงแต่ว่าเย็นมือนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ไปเช็ดมือด้วยผ้าเปียกมา เมืองเขาเป็นเมืองที่น่ารักสวยงามมากเลย ดูตึกดูกระทั่งซุ้มหน้าต่างยังเป็นรูปหอยสวยมากเลย ค่อนข้างจะเป็นสังคมผู้สูงอายุกันนะคะที่เมือง
ประเด็นคือตอนเนี้ยกำลังคิดว่าจะยังไงต่อดีเพราะว่า มีถุงช้อปปิ้งโผล่มาอีกแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:15 ก็ยังพอมีเวลาอยู่ เห็นมีรถ sightseeing ด้วย เราจะไปนั่งรถเที่ยวกันดีไหม หรือจะเดินช้อปปิ้งต่อ แต่ว่าช้อปปิ้งของเขามันเหมือนเป็นโอท็อปก็ดูน่าสนใจดี มันจะมีสินค้าหลากหลาย มันไม่เหมือนกับที่เวลาที่เราไปเดินในแฮร์รอดเนี่ยอะไรมันก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น local แล้วก็เป็นสินค้าที่เหมือนโอท็อปน่าสนใจสีสันสวยงามดี
แต่เราก็ช้อปปิ้งไปเยอะแล้วนะแม่หนักแล้วเนี่ย
เนี่ย
มันหนักแล้วนะ
แม่ได้รองเท้าใหม่นะ แม่ได้รองเท้าใหม่แล้วนะคะ
ใหม่ทุกอย่าง
แม่ได้รองเท้าใหม่แล้ว
อืม ไปเดินต่อ
ไปค่ะ เดินกันค่ะ เดินตามมาเที่ยวกันเลยนะคะฝั่งนั้น นะคะข้ามไปเดินดูไหม
ไม่เออเดินไปตรงนี้ก่อน
อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร ทางเข้าก็สวยงาม อ๋อเป็นน้ำไหลลงมา
I don't know, but if I were to guess, I would say they cost about. They're about
เป็นฝายน้ำล้นนะคะ ซึ่งบ้านเราไม่ได้ทำแบบนี้ เป็นฝายน้ำล้นแล้วก็ลงมาเป็นขั้นบันได บ้านเราก็จะไม่ได้ทำกันแบบนี้ อย่างนี้ถ้าเรือลอยมาปุ๊บก็ตกมาเลยนะเนี่ย แสดงว่าอาจจะมีฝนตกว่าช่วง2-3 วันที่ผ่านมาน้ำก็เลยเยอะแล้วก็ระบายไม่ทัน